ครับพี่
ภาพจตุพรจูบปากสนธิมันจะมีพละกำลังมีพลภาพในการสร้างจุดเปลี่ยนหรือยกระดับสถานการณ์อะไรหรือไม่ครับ
ครับ ครับ ต้องเรียนก่อนนะพี่ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ผมตั้งชื่อภาพเลยว่านี่คือคู่หูนรกแตกของจริง
นรกแตกด้วยเหรอคะ
นะครับ อ่ะนรกแตก
คู่หูนรกแตก
ทำไมนรกแตกคะ
จริงๆ ใช่ครับพี่โอ้โหสองคนนี้นี่ต้องบอกว่าคนหนึ่งก็รู้ไส้รู้พุงเพราะเคยอยู่กับนายใหญ่ อีกคนหนึ่งก็รู้ไส้รู้พุงก็ล้มนายใหญ่มาแล้วนะครับ
อืม อืม
เพราะนั้นสองคนนี้เนี่ยเรื่องความสามารถส่วนบุคคลแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
อืม อืม
แต่นะครับแต่ถามว่าเมื่อมารวมกันแล้วจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าก็ถามคำเดียวว่า มันไม่มีตังค์มันก็สร้างไม่ได้หรอกพี่
อุ้ย
นะครับ